แต่ละประเทศมักมีความเชื่อ และความศรัทธาที่แตกต่างกัน จึงเกิดมาเป็นตำนานเรื่องเล่า สืบทอดต่อๆกันมา จากคน จากรุ่นสู่รุ่น ก็ว่าได้ ตำนานของกรีกโบราณก็มีเช่นเดียวกัน วันนี้ผมจะนำเสนอในเรื่อง เซนเทอร์ เผ่าอมนุษย์จอมอาละวาดโปรดติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับ ก่อนจะไปฟังเรื่องราวนั้น อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆนะครับ และคุณจะได้รับฟังคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย เซนเทอร์ เผ่าอมนุษย์จอมอาละวาดครับผม ไปกันเลย เรื่องราวกำเนิดของเผ่าเซนเทอร์ เริ่มจากบุตรชายของเทพเจ้าอาเรส ที่มีชื่อว่าอิซิออน ครองตำแหน่งกษัตริย์นครราพิษแห่งแคว้นเทสซาลี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรกรีกโบราณ หลังจากพิธีภิเษกสมรส ราชาอิซิออนก่อโกงพ่อตาด้วยการที่ไม่ยอมจ่ายค่าสินสอดให้ตามสัญญา ข้างฝ่ายพ่อตาพอเห็นลูกเขย ทำท่าบิดพลิ้วก็ขโมยฝูงม้าพันธุ์ดี ของราชาอิซิออนไปยกฝูงเลยทีเดียว สร้างความเดือดดาลให้แก่อิซิออนเป็นอย่างมาก จนรอพ่อตาไปเผาทั้งเป็นจนหายแค้น ทว่า การฆาตกรรมนี้อันโหดร้าย ก่อให้เกิดความไม่พอใจแก่เมืองรอบข้าง จนถูกประจานอย่างรุนแรง องค์เทพมหาซุส ผู้เมนีเทพรับรู้ทุกสิ่ง หรือที่เรารับรู้กันว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสายฟ้า เกิดสงสารในชะตากรรมของมนุษย์เชื้อชาติสายเทพคนนี้ จึงลงไปรับตัวอิซิออน ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์โอลิมปัสด้วยกัน แต่แทนที่อิซิออนจะสำนึกในความกรุณาขององค์มหาเทพซูส กลับไปหลงไหลในความงามของเทพมหาเทพเทพีเฮลา มหามเหสีของซูส ทั้งยังแสดงพฤติกรรมหมกมุ่นในตัวองค์เทพเป็นอย่างมาก จนเทพซุสต้องออกอุบายลองใจ ให้เทพเทพีเนฟิลี เทพธิดาแห่งก้อนเมฆ จำแลงเป็นมหาเทพเฮราอยู่ใกล้ๆ กับอิซิออน แน่นอนว่ากษัตริย์ผู้ไร้ กษัตริย์ผู้ไร้ศีลคนนี้ก็ฉวยโอกาส จนเทพเทพีเนฟิลีตั้งครรภ์ขึ้นมา ทำให้เกิดบุตรออกมาเป็นเด็กที่มีรูปร่างประหลาดพิการที่ชื่อว่า เซนเทอรัส ที่สุดก็ถูกขับไล่ลงไปอยู่บนภูเขา ฟิลิออน และที่นั่นเอง เขาได้พบรักกับฝูงม้าแม็กนีซีออน จนให้กำเนิดเกิดเด็กบุตรชายที่มีรูปร่างครึ่งคนครึ่งม้า หรือเผ่าเซนเทอร์ แม้ว่าเซนเทอร์จะมีรูปร่างพิกลพิการเพียงใดก็ตาม แต่เขาก็สืบเชื้อสายกษัตริย์ของนครราพิษ เชกเช่นเดียวกับเพลิทูส บุตรชายคนโตของอิซิออนกับราชา ราชินีไดอา ซึ่งซึ่งทั้งสองพี่น้องก็ได้ตกลงแบ่งปันอาณาเขตกัน โดยเพลิทูสจะขึ้นครองตำแหน่งกษัตริย์แห่ง นครราพิษ และยกพื้นที่บริเวณเขาฟิลิออนให้กับเซนเทอรัส แล้วก็เผ่าเซนเทอร์ของเขา เรื่องราวจะดำเนินไปได้โดยดี เมื่อกษัตริย์เพลิทูส จะจัดพิธีมงคลสมรสกับฮิปโปเดเมียสาวงาม ก็คิดว่าจะเชิญเผ่าเซนเทอร์มาร่วมงานด้วย เพราะในฐานะญาติ เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด คาดฝันกลับเกิดขึ้นระหว่างแต่งงาน ในช่วงการดื่มฉลองให้แก่บ่าวสาว เหล่าเซนเทอร์ผู้ไม่เคยแตะเหล้าแตะไวน์มาก่อน เกิดการเมามายจากครึ่งคนครึ่งม้า เป็นผู้ที่รักสงบ ก็กลายเปลี่ยนเป็นนิสัยก้าวร้าวอย่างรุนแรง ยิ่งไปกว่านั้น เซนเทอร์หนุ่ม ยูริออน ก็คว้าเอาฮิปโปเดเมีย คนงามโยนขึ้นหลังของตนแล้วควบออกไปจากงาน ฝ่ายเซนเทอร์ตนอื่นเห็น เช่นนั้น พากันเอาสาวงาม ขึ้นหลังของตนและหนีออกไปจากงานด้วยความเมามาย ทำให้เกิดสงครามย่อยๆขึ้นมา ชื่อว่าเซนทอโรมาซี สงครามนี้ไม่ยืดเยื้อมากนัก เนื่องจากกษัตริย์เพลิทูสได้เชิญเทซิอุส เพื่อนสนิทที่เป็นวีรบุรุษแห่งเอเธนมาร่วมอวยพรด้วย ทำให้ฝ่ายมนุษย์กำชัยในที่สุด เหลือเพียงแต่เหล่าเซนเทอร์ที่ซุกซ่อนอยู่ในป่าลึกเท่านั้น ที่หลงเหลือมาได้ สืบสานเผ่าเซนเทอร์ จนมีเรื่องเล่าเซนเทอร์ของผู้ฉลาดหลักแหลม แต่อาภัพอย่างไคออน เซนเทอร์ โพลอสผู้ช่วยเหลือ เฮอร์คิวลิสในการจัดการกับหมูป่ายักษ์และเรื่องราวภารกิจของเซนเทอร์กับเทพแห่งเมไลไดโอนิซุส อันที่จริงชาวกรีกก็มีเรื่องเล่า เกี่ยวกับชนเผ่ามายาแสนประหลาดนี้อยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว เป็นอย่างไรครับ เมื่อฟังจบแล้ว มันก็มีคติสอนใจนะเออการที่เราดื่มสุรา หรือที่มีแอลกอฮอล์อย่างเมามายมาก จนเกินไปทำให้เราขาดสติทำอะไรก็ได้ โดยที่เราไม่รู้ตัวเอง จะติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่ เซนเทอร์ไคออนในหนังสือ ตำนานแห่งดวงดาวนะครับ วันนี้ขอจบเรื่องราวไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ